ครับผมสวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปให้คุณพิจักรสว่างคำนะครับ วันนี้วันที่ 19 กันยายน 67 นะครับกำลังจะ test เอฟเฟกต์ CARL MARTIN ให้คุณพิจักรนะครับ เดี๋ยวผมจะนำส่งให้พรุ่งนี้นะครับ ใช้งานได้ดีหมดครับ แต่คุณพิจักรต้องห้ามลืมนะครับอะแดปเตอร์ที่ผมให้ไปเนี่ยก้อนนี้ดีกว่าเดิมด้วย คุณพิจักรจะต้องเสียบปลั๊กไฟเข้ากับหม้อแปลง 110 ก่อนจึงเสียบไฟบ้านได้นะครับ ถ้าไม่เสียบหม้อแปลงระเบิดนะครับเอฟเฟกต์ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์นอกนะครับ ของเดนมาร์กนะครับ แล้วก็สภาพดีเหมือนที่ในคลิปนะครับร่องรอยบ้างก็เล็กน้อยครับ อันนี้มันเอาโคมไฟส่องเลยนะครับเอาโคมไฟส่องเลยนี่ครับเขาระบุไว้เลยนะครับว่า ใช้กับไฟ 100 โวลต์นะครับใช้งานเรียบร้อยดีครับ เดี๋ยวผมจะ test ปุ่มให้ฟังนะครับ ปุ่ม boost กดติดเยี่ยมยอดเยี่ยมหมดนะครับเพราะว่าเป็นเอฟเฟกต์เล่นแต่ในห้องนอนนะครับ สภาพสะสมเลยครับ มันจะมี2 output นะครับ output ที่ถ้าต่อไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นเสียง clean clean out นะครับ มันจะไม่มีเสียงแตกออกไปนะครับ เอาไป apply ใช้เอาเองนะครับ ถ้าเราต่อปกติให้ต่อ output ล่างนะครับ รูแจ็คแน่นปังทั้งหมดนะครับ ขอแค่อย่าลืมเสียบอะแดปเตอร์นะครับ มา ผมใช้กีตาร์ Epiphone ตัวนี้นะครับเป็น humbucking นะครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ test แล้วกัน หยิบง่ายๆดี เดี๋ยวขออนุญาตวางเอฟเฟกต์แป๊บนึงนะครับ ผมใช้มือถือจ่อธรรมดาเนี่ยนะครับนะ ง่ายๆ เสียงมันก็อาจจะแบบไม่ได้ชัดเจนอะไรมากนะครับ แต่ว่ามันได้เสียงจริง ๆ ของมันเลยตั้งตรงนี้แล้วกันนะครับนะ เอาแค่เช็คปุ่ม เดี๋ยวขอปรับหน้านี้นิดนึงครับเห็นไม่หมด โอเค โอเค ขาตั้งมันจะเลยไปนิดนึง ผมใส่หูฟัง iPhone แล้วก็ ตอนนี้อยู่ใน Channel Clean นะครับ ที่มี reverb นิดนึงนะครับแป้วตัว neck นะครับ humbucking ครับเดี๋ยวเช็คปุ่มให้ฟังก่อน เข้า Channel ได้นะครับ ก็กดปุ่มนี้นะครับกดติดง่ายได้นะครับ เช็คปุ่ม อันนี้ boost level เดี๋ยวไว้ใช้กับ boost นะครับ มันคือปุ่ม boost ที่ตั้งเลเวลได้ พอกด boost ปุ๊บ เราตั้งเลเวลแค่ไหน มันจะออกให้ดังนั้นนะครับ จะเช็คปุ่ม gain ก่อน wave ก็เหมือนกับเสมือนแบบโทนนะครับเลเวลก็คือดังเบานะครับเช็ค gain เปิดน้อยก่อนนะครับเสียง drive แบบ hot drive and boost นะครับ เสียงแบบวินเทจแบบเหมือนแตกตู้อะจะปิด wave นะครับปิด wave ให้ฟังก่อนนะครับ ปิด wave หมดเลยก็คือปิดโทนนะครับ เสียงกระเด้งมาก คือมันใช้เป็น ตัวแตกหลักก็จะเป็น overdrive อ่อนๆที่สวยงาม ใช้เป็นตัว boost ก็สวยงามนะครับ แค่เอามันวางไว้ด้านหน้าแล้วเอาก้อนเสียงอะไรก็ได้ของเราที่เป็นแตกหลักของเราครับ เอาตัวนี้ boost มันอีกทีนึงก็ได้ครับ ใช้มัน boost แตกตู้ก็ได้นะครับ เสียงดี เดี๋ยวไล่ อันนี้จะหล่น เดี๋ยวจะไล่ gain ให้ฟังก่อนนะครับ ปุ่มไม่มีข้อแคกนะครับ ปุ่มไม่มีข้อแคกเลย เสียงดีกว่าเอฟเฟกต์ยี่ห้อดังๆ ตัว B เยอะครับ แต่คนอาจจะยังไม่เคยเล่นเขาครับ เลยมองข้ามไปแล้วผมก็ไม่ได้ทำคลิปละเอียดให้แบบนี้ด้วย นะครับ ก็คือแบบเหมือนกับโอเค เดี๋ยวเขาจะเจอเนื้อคู่เขาเองนะของดีๆราคาแค่นี้นะครับ ใครตาถึงก็ ว่ากัน เสียงหนามาก ทีนี้จะเปิดให้สุดเลยนะครับ ไม่มีข้อแคกเลยนะ แล้วปุ่มเปิดปิดเนี่ยเหนียวหนึบเลยครับ คือแบบเหมือนไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เล่นในห้องนอน โอ้โหใช้กับ เหนียวมาก นะครับเปิดได้น้อยก็แตกน้อยสวยงาม เอาละทีนี้เราเปิดสักครึ่งหนึ่งดีไหมฮะ เปิดครึ่งหนึ่งก็พอเนอะ เปิด wave ให้ฟังนะครับ ไล่ wave นะ ใช้งานได้ดีหมดเลยนะครับ ไม่มีเสียงคอกแคกเลย เปิดมาก็จะแหลมแล้วก็ไม่ใช่แค่แหลมมันจะเหมือนเปลี่ยน character ของเสียงด้วย แผดก้าวร้าวนะครับ เหมือนแตกตู้นะ เปิดมาสุดเลยขนาดเปิดแหลมจนสุดเลยยังไม่ เขาเรียกอะไรเดีย เปิดแหลมจนสุดยังไม่จ้าเลยคือก้อนที่มันเป็นก้อนสะสมจริงๆ มันถูกใช้แบบถนอมจริงๆครับ มันก็เลยแบบ เสียงออกมาดี ลด wave ลงนะครับ แล้วเสียงจี่น้อยนะครับ ใช้กับ hum นะ แล้วก็ขนาดเปิดแตกตั้งเยอะยังเสียงจี่น้อยนะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้ดีด้วย โอ้เปิดตรงนี้เหมือนแตกตู้เลย ผมใช้ pick ดีกว่า เปียบตัวบิดนะครับ เดี๋ยวเล่นนานๆจะเพลินเดี๋ยวดังเกินนะครับ ใช้ได้ดีหมดเลยนะครับทีนี้เลเวลดังเบาตรงง่ายง่ายๆ ปิดหมดมันก็ปิดครับ เปิด เปิดก็ดังจนสุดเลย แล้วก็ไม่มีข้อแคกเลยนะครับ เอาละตัวสุดท้ายคือ boost level ไอ้เจ้าตัวนี้พอกด boost ปุ๊บเราตั้งเลเวลได้ด้วย สมมติว่าเราเล่นอยู่แค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้สมมติผมตั้งอย่างนี้เอาตั้งเบาๆก็พอมันดักดึกแล้ว เหมือนเราแบกหัวแอมไปเลยนะ นี่ใช้กับ humbucking นะครับ เข้า level boost นะครับ ตั้ง boost ไว้แค่นี้ก่อน ขนาดเปิด boost แค่9โมงเช้าดังลั่นเลย แล้วมัน bright ขึ้นด้วยนะ มันเหมือนเพิ่มย่านกลางให้เราด้วย คือ boost นี่แบบดังมากอะสะใจเลยครับ นะเอาแค่นี้ก็ดังแล้วอ่ะลองเปิดเลเวลน้อยๆ จะเพิ่ม boost level ให้นะครับ มาลองเสียงแล้วก็ไม่ได้อยากขายเลย <laughs> เสียงเกินคุ้ม เสียงเกินราคาลิฟเลยครับ เสียงเกินราคา 2,500 ลิฟเลย ดูแลด้วยใจครับ channel บนนี้เป็น clean out นะครับ ต่อไปถ้าต่อช่องนี้จะไม่มีเสียงแตกออกมานะครับ ใช้งานได้ดีหมดเดี๋ยวผมแพ็คอย่างดี อย่าลืมนะครับ อย่าลืมต้องเสียบอะแดปเตอร์นะ เปิดแตกน้อยๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูซิเปิดแตกน้อยๆแล้วมัน boost ได้ไหมเสียงแตกมันก็ต้องมีจีบ้างเป็นธรรมดานะ โอเค เดี๋ยวลองดูซิ สมมติว่าเราจะ boost clean เฉยๆเราเปิดแตกแค่นี้พอเราเปิดเสียง gain แค่นี้พอ สมมตินะครับอาจะเปิด overdrive แบบอ่อนๆนะ มันกดไม่ถนัด <laughs> เพราะว่ามือถือมันตั้งอยู่ตรงนี้ครับก็ล้ม โอเค โอ้สบาย boost ได้สบาย boost gain ไม่ต้องตั้งเยอะเลย เหลือเฟือเลย โอ้โห ถ้าเราไปเจอ amp ไม่ดีหรืออะไรเงี้ยสบายเลย boost ช่วยเราได้เพียบเลย โอเค ผมขอวางกีตาร์นะครับ เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวจะมันเกินนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมต้องเสียบอะแดปเตอร์นะ ไม่งั้นพังเลยนะครับ ถ้าเกิดไปเผลอเสียบไฟบ้านนี่ผมไม่รับผิดชอบให้นะครับ ต้องเสียบอันนี้นะครับ แล้วตัวนี้ที่ผมแถมไปให้ตัวเล็กแล้วน้ำหนักเบาด้วย แล้วก็มีไฟแสดงสถานะด้วยนะครับ นี่ครับ ดีกว่าตัวสเปกตรัมเยอะเลยแล้วเบากว่าด้วย แล้วทนแรงดันได้ถึง 70 วัตต์เลยนะครับ อย่าลืมนะครับเสียบผ่านอะแดปเตอร์ครับ เดี๋ยวผมไปแพ็คเดี๋ยวนี้ครับ ดูแลด้วยใจครับ